สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา ทดลอง ทำ ที่ถอด ลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ด้วยอุปกรณ์ก็มีน็อต นะครับ น็อตตัวนี้ที่มันมีขนาดใกล้เคียงกับ บูทลูกปืนล้อนะครับ หลังจากได้น็อตมาแล้ว เราก็จะมาทำการผ่าครึ่ง นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเลื่อยคีมนะครับตอนนี้ผมผ่ามาแล้วเพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับ ตัด ประมาณนี้ครับ โอเคหลังจากที่เรา ได้ผ่าน็อตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองไปถอดล้อดูครับถอดลูกปืนล้อนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนล้อที่อยู่ข้างใน เมื่อก่อนเราจะใช้กันก็คือทำวิธีประมาณนี้นะครับ ใช้เหล็กส่งนะครับ ค้อนตอก แต่วันนี้ DIY นะครับ ใช้น็อต แทน ผ่าน็อตน็อตที่ผ่านะครับตัวนี้ นี่ครับ ใส่เข้าไปในรูเลย เสร็จกลับด้านนะครับ ใช้เหล็กแบนหรือไขควงนี่นะครับ พยายามให้ตัวนี้นะครับ เข้าไปในรู ตัวนี้ครับ อาจจะมองเห็น แบบนี้ครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะมองไม่เห็น นี่นะครับเข้าแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นเปล่าครับ ไม่เห็น นี่นะครับเข้าแบบนี้ ต่ออย่างนี้นะครับ ออกมาแล้วครับหนึ่งตัว เหลืออีกด้านนี้ครับ นี่ครับออกมาแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ